You strong girl, huh? Yeah.
สวัสดีค่ะทุกคนมื้อนี้แม่ฝนพาน้องแตงไทยมาเก็บผัก เอ้าบ่แม่นมาเก็บลูกพลับนะคะ บักพลับก็สุกแล้วเต็มที่พร้อมเก็บแล้วค่ะ
Got one.
ต้นพลับต้นนี้แม่ฝนปลูกมาได้6ปีแล้วเนาะค่ะ ปลูกตั้งแต่ 2017 ปีแรกก็ออกหน่วยเลย แต่ว่าบ่ติดบ่หลาย ปีที่2ก็ติดลูกพอสมควรนะคะ
หวานหวาน เก็บแล้วจ้า เก็บแล้วมันหนาวแล้วมันเหลืองหมดแล้วนะคะ แตงชอบมากเลยค่ะน้องอีหลามากมาให้กินเลยหลามากิน กินเลยเป็นหน่วยก็อิ่มเลยนะคะ
ผู้ช่วยคนเก่งของแม่ค่ะ ช่วยแม่ดีดีบ่ว่าแม่สิเฮ็ดอีหยังในสวน ซอยแม่ไปเก็บไปกินไปเบิด2หน่วยนะคะ2หน่วยใหญ่ๆรสชาติหวานกรอบดีขนาดเลยนะคะ หวานอีหลีเพราะว่าข้าวสุกเต็มที่ค่ะ
ไหน
Uh-huh.
อร่อยไหม หนาวมากเลยเดียวต้นไม้เหี่ยวไปเลย คนนี้กินไป2หน่วยละกินไปจังหน่วยแล้ว
Two.
ถูก <laughs> ยังหวาน
What's it about?
กินหมดเลยเหรอ ไม่แบ่งใครกินเลยเหรอ หืม หืม ไม่แบ่งใครเลยเหรอ มาแบ่งใคร <laughs> ไปเข้าบ้านหมามาแล้วเพื่อนบ้านเอาหมามาแล้ว มันเห่า <laughs> ไปสวัสดีค่ะคุณผู้ชมก่อน เอาไม่ไปเหรอ จะกินให้คุณผู้ชมหมดดูให้หมดตะกร้าเลยเหรอ ไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน มาชูจ่าคุณผู้ชมกัน
ทูจ้าค่ะ I'm gonna eat all of them.
จริงอ่ะ โอเคอาจุจ้าคุณผู้ชมก่อนฟังไหม Did you love your persimmon? ชอบลูกพลับในสวนเองเลยคะ ค่ะ เก็บได้2ตะกร้าเลย เก่งมากลูก ใครเก่ง Yummy Yummy.
โอเค หนาวหลายปากแดงหน้าแดง หมด
I don't want to splash.
โอเค หนาวหลายปากแดง ตาแดงหน้าแดงหมดโอเค
I have that one.
โอเค จองกะตาแบ่งกันเนาะ โอเค อ่ะสวัสดีค่ะ ไปแล้ว อร่อยไหม หวานหวาน